สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ฝ้ายพร้อมจบ Channel วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเราจะเปิดกล้องตอนอยู่บนรถตลอดนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรานะคะจะเดินทางไปรับอะไรคะ
ไป
ไปรับพระ
รับพระนะครับ ไปรับพระ ไปรับ
ที่
ที่จองไว้ครับหลวงปู่นะครบรอบวันมรณภาพ1 ปีครับ
ใช่วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปรับพระนะคะที่วัด
วัดนะครับ วัด
หนองบัว
ปทุมธาราม
ใช่ก็คือวัดหนองบัวนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เรานะคะจะไปรับพระนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะไปสั่งปูนกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะสั่งปูนนะคะ ไปถวายวัดนะคะ เพื่อให้วัดนะคะทำเขาเรียกอะไรนะ
ฐาน
ทำฐานของพระประธานนะคะ ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งเนาะนะคะแล้วก็มีหลายวัดมากก็เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะ
<laughs> ไปสั่งพร้อมกัน
เฮ้ยยันสวยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่วัดแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะตรงกับวัน
ครบรอบวันมรณภาพ
ครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่นะนะคะ ก็คือคนก็จะค่อนข้างจะเยอะนะคะ
เยอะ
ก็เดี๋ยวเราเดินไปสอบถามด้านในนะคะ ว่ารับพระตอนไหนเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะทำพิธีการสวดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือพระฉันเพลอยู่
ก็ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะมีพิธีในช่วงบ่ายเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปสอบถามด้านในกัน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่บริเวณที่ไหว้พระนะคะ ซึ่งทางด้านนู้นนะคะ จะเป็นทางที่หลวงพ่อกำลังฉันอาหารเพลอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เขาทำพิธีปลุกเสกนะคะ จะยังไม่สามารถรับพระได้เลยภายในวันนี้นะคะ ซึ่งเราต้องมาใหม่เป็นวันพรุ่งนี้แทนนะคะ เท่ากับว่าวันนี้เราก็ได้มาร่วมพิธีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศตรงนู้นนะคะ ซึ่ง หลายๆคนหลายๆท่านกำลังทำพิธีอยู่ด้วย แล้วก็มีโรงทานอยู่ทางด้านนู้นนะจ๊ะ ไปกันเลย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงนี่ด้านในตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เขาเลี้ยงโรงทานกันนะคะ เราก็เลยมาหา
หาของกินครับ
อะไรทานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงกระเป๋าใหญ่ไม่พอวันนี้ กระเป๋าใหญ่ไม่พอวันนี้รองเท้าขาดอีกจ้า นี่ รองเท้าขาดเลยเดินไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือนั่ง นั่ง นั่งแล้วก็หาอะไรมากินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มี
ซึ่งเราต้องมาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ใช่พรุ่งนี้มารับค่ะ
ครับผม
ต้องมาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ
ซึ่งวันนี้เรามาผิดสูตรหน่อยนึงครับ
นี่ วันนี้นะคะเราก็มารับพระเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มาเจองานไหว้ครูพอดี ซึ่งที่วัดก็จะมีงานนะคะ ก็มีลิกงลิเกเนาะนะคะ และตอนนี้ก็เลยเข้ามาอยู่บริเวณนี้ค่ะนะคะ ซึ่งปีนี้จะไม่มีการมีพิธีไหว้ครูแต่ไม่มีพิธีการครอบเศียรนะคะ เราก็ มาไหว้ตรงที่เขา เหมือนแบบบวงสรวงกันเนาะตรงที่ทำพิธีนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล โอเค
มีเสียงหลวงปู่นะครับที่
นี่นะคะบริเวณที่ทำพิธีนะคะ ก็คือตรงกลางที่เห็นนะคะ จะเป็นเศียรของหลวงปู่นะนะคะ ที่ใช้ครอบครูให้ลูกศิษย์ลูกหาเนาะซึ่งปีนี้นะคะจะไม่มีการครอบนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำบุญนะคะ ติดเกล็ดพญานาคนะคะ นี่นะคะ ซึ่งเกล็ดตัวนี้นะคะจะนำไปติดที่
ด้านหลังเลย
องค์พญานาคนะคะ ที่เป็นฐานให้หลวงปู่นะด้วยเนาะก็หยิบมาแล้วแล้วเราก็มาเขียนชื่อกันนะคะเขียนชื่อตรงนี้
เขียนชื่อนะครับ ชื่ออะไรชื่อฝ้ายใช่ไหมครับ
ชื่อคุณนินละค่ะ
เห็นในเขียนเองนะ
นี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เกล็ด ประมาณหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รับพระเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ
เดี๋ยวพระเดี๋ยวโชว์ให้ดูที่หลังนะครับ ตอนนี้ยัง
ใช่
อยู่ในกรอบแก้วอย่างดีครับ
ตอนนี้กำลังแบบแยกชิ้นส่วนไป เดี๋ยวเราก็ไปอินเสิร์ตให้ดูอีกรอบนึงที่บ้านละกันจ้า บ๊ายบาย